เดี๋ยวลองเรียก Circle มา2ตัวแล้วครับ อย่างงั้นครับ Circle double Circle ครับ อย่างนี้ครับ บุกตะลุยที่เลนกลางครับ เพียง3คนเท่านั้นครับ ฝั่งเราไม่มารวมกันเลยครับ สวยครับ ไอแมนครับ ไอแมนไหนทำเราเจ็บมาก ไอแมน สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง Super Jackk ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Marver Superwar ครับ เกม MOBA ของ ฮีโร่ เป็นฮีโร่ของค่าย Marvel ครับ ฮีโร่ภายในภาพยนตร์ที่เราเห็นเป็นประจำนั่นเอง วันนี้เราไม่ใช่ฮีโร่แต่อย่างใดครับ เราจะไม่เล่นตัวที่ ถือว่าเป็นตัวไม่ดีเลยนะครับ เป็นตัวมาทำลายเมืองแอสการ์ดครับ ที่อยู่อาศัยของทอนั่นเอง เป็นเฮล่าครับ เจ๊เขียวของเรานั่นเอง ราชินีแห่งความตายครับ เฮล่าครับ ไปครับ อย่ามัวพูดมากกันเลยครับ เข้าไปจับคู่กันเลยครับ มาแล้วครับ เฮล่าของเราครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เจ๊เขียวครับ เรียกเขาว่าเจ๊เขียวครับ skin สุดคลาสสิกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใส่ชุด costume สวยๆอย่างนี้ครับ ชอบเลยนะครับ สายเขียวครับ สายรักธรรมชาติครับ อยู่กับป่าไม้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ultimate เฮล่าครับ skin เจแดงครับ เรียกเธอว่าเจแดงครับ เจ๊เขียวกับเจ๊แดงนะครับ แผนการจัดอุปกรณ์ของเราก็ ไม่ได้จัดอะไรมากมายครับ เป็นที่เขาจัดมาให้เลย เราก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันครับ แล้ว นี่ครับ ฮีโร่ฝั่งเราก็จะมี ประมาณนี้ครับ แอนท์แมนครับ มีสตาร์ลอร์ดครับ จูบิลี่ครับ มิสทีริโอครับ และก็ผมนั่นเองครับ เฮล่าครับ ฝั่งเขาก็มี ฝั่งศัตรูนี่ก็จะมีมิสทีริโอเหมือนกันครับ แดร์เดวิลครับ เฮล่าเหมือนกันเลยครับ เพชฌฆาตครับ ไอแมนครับสวยอยู่ครับ ฝั่งเขาเป็น combo ที่ น่าจะครบครันอยู่ครับ มีเฮล่ามากับเพชฌฆาตอยู่ครับ มีหัวหน้ากับลูกน้องครับ ภายในเรื่องทอแร็กนาร็อกนะครับ ไปสามารถติดตามกันดูกันได้ครับ เราไปพบกันในเกมครับ มาแล้วครับ เราขอไปที่เลนกลางเลยครับ อย่าเพิ่งมาแย่งเราแล้วกันนะ ไปแล้วครับ เดินครับ เดินหรือวิ่งก็ไม่รู้ครับ ผมมุ่งหน้าไปที่เลนกลางแล้วครับ ผมก็จะ อธิบาย skill แล้วก็ความสามารถของฮีโร่ไปภายในเกมนะครับ พร้อมกับประกอบการเล่นไปครับ มาครับ เลนกลางเราก็น่าจะเจอกับเฮล่าเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ เจอกับแอนแมนนะครับ ไอแมนครับ ไอแมนครับ เป็นฮีโร่ที่ใช้น้ำแข็งครับ ระวังอย่าให้ หลอดตรง skill ของไอแมนนี่เต็มเหมือนกันนะครับ ก็จะ stun ครับ เราต้องดูการใช้ skill ของไอแมนดีๆครับ ต้องอ่านดีๆครับ นนครับ แรงไหมล่ะครับ เพื่อนๆ ครึ่งหลอดแล้วครับ โดนเพียง แป๊บเดียวครับ เพียงนาทีเดียวเลือดเรา เหลือครึ่งหลอดครับ เจอกดครับ เราขอเอาคืนบ้างดิ เจ็บหนักครับ ขอไปเติมเลือดที่บ้านก่อนครับ สตาร์ลอดก็มาช่วยแล้วครับ แต่มาช้าไปแล้วนาย อ๋อ สตาร์ลอดนี่คือฟาร์มป่านะครับ เป็น carry ที่ใช้ฟาร์มป่าได้เหมือนกันครับ ไอแมนฝั่งเขาหายไปแล้วครับ skill ของเราจะมี ถึง 5 skill เลยนะครับ เป็น skill ที่สามารถกดใช้ได้ 4 skill เลยครับ ก็ถือว่าดีครับ เป็น skill ติดตัวอีก 1 skill ครับ แรงจริงๆครับไอแมนเนี่ย จะแรงไปไหนอ่ะ skill หนึ่งนี่ก็คืออัปเกรดการโจมตีครับ เพิ่ม damage ให้กับเราครับ และเพิ่มพลังงานด้วยครับ จะเป็น stat การโจมตีมากกว่านะครับ เมื่อโจมตีครบ เมื่อกดใช้ skill แล้วโจมตีครบ 4ทีหรือ 3 ทีนี่แหละครับ ก็จะมีดาบปักลงมาที่ศัตรูครับ ที่เราโจมตีครับ เป็นหมู่ด้วยนะครับ skill เป็นหมู่เหมือน สามดาบนี่แหละครับ ปักลงมาใส่หน้าเลยครับ ก็แรงอยู่ครับ ผมก็จะอัพ skill หนึ่งนำเลยครับ แต่ปัญหาตอนนี้ของเราคือไอแมนกดยับเลยครับ เลือดจะหมดแล้วครับไอแมนจิตใจคุณทำด้วยอะไรครับเนี่ย ผมก็กลับไปเติมเลือดรอบที่2แล้วครับ ส่วน skill ที่ 2 จะเป็น skill ดูดวิญญาณนะครับ ดูดวิญญาณ ดูดเกราะของเขา ลดเกราะฝั่งศัตรูนั่นเองครับ ก็จะทำให้การโจมตีปกติของเรานี่แรงขึ้นครับ พร้อมกับลดความเร็วศัตรูด้วยครับ skill ที่ 3 จะเป็น skill ควบคุมนะครับ skill อะไรเนี่ยหนามทมิฬครับโอ้โหชื่อ skill แต่ละ skill ช่าง ดุดันจริงๆครับเจ๊เขียวของเรา ตอนนี้ผมเจอกับไอแมนนะครับ ไอแมนเขาเวล 6 แล้วครับผมก็กลับ แปลเลือดหลังป้อมกันแล้วครับผมไม่อยู่กับไอแมนแล้วครับผมต้องไปเดิน gank บ้างแล้วครับ ผมจะมายืนจมไม่ได้ครับ ถ้า skill 3เราปล่อยไปโดนศัตรูจะเป็นการ stun นะครับ stun และสร้าง พลังงานนะครับสร้าง เหมือนสร้างพลังงานเวทครับ มาครับมาครับที่หน้าป้อมเขาเลยครับ ultimate ของเรามาแล้วครับขอเรียกมาหน่อยสิ เป็นเลิกงามยำดี เลิกงามยำดีฟันไปฟันไปบริการของเรา ไอแมนก็มามอบ เงินให้กับเราที่เลนล่างครับ เลนกลางนี่กดเราจังเลยนะ เราก็เหมือนจะได้ป้อมล่างไปแล้วครับ ผมเห็นอะไรแวบๆที่ในป่าครับ มาคนเดียวอย่างนี้จะเสร็จไหมครับเสร็จไหมครับไม่เสร็จนะครับ เฮล่าเฮล่าเจอกับเฮล่าหน่อยไหมแล้วครับเฮล่ากับเฮล่าครับ เฮล่ากับเฮล่าครับเฮล่ากับเฮล่าครับ โอ้โห ไม่ไหวกับเฮล่าฝั่งเขานะครับ skill เขายังอยู่ครบครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาเจอที่ ไอแมนที่เลนกลางแล้วครับ skill ติดตัวของเรานี่จะเป็น skill เทพธิดาแห่งความตายนะครับ ก็จะเป็น location เป็นชื่อประจำของเขาเลยครับ มาครับมาครับ ไม่ได้นะครับถอยกลับบ้านไปก่อน ขอเรียกบริการมาก่อนแล้วกัน มาครับขาป้อมไหมนะครับ ไอแมนไอแมนผมอยากได้ไอแมน แอนแมนก็แทงให้อยู่ครับ ไอแมนกับแอนแมนครับช่างสับสนจริงๆครับการเรียกชื่อฮีโร่โอ้โห เป็นไงแล้วครับประมาทครับเข้าไปในป้อมเขาครับเจอไอแมนเก็บไปได้นะครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปที่เลนล่างเลยครับเลนล่างมันจะมีประเด็นอยู่ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาตีป้อมเฉยๆครับ มาเอาตัวนี้เลยครับ เสือ เจ้าเสือม่วงครับ ในเรื่อง Black Panther นั่นเองเพชฌฆาตมาแล้วครับ นายเป็นลูกน้องเรา นายทำไมทรยศเราอย่างนี้หืทรยศเราฮึ ก็มายืนคุมเชิงให้สตาร์ลอร์ดให้เฉยๆครับ มาป้องกันเลนล่างให้หน่อยครับ แรงเหมือนกันนะครับ ฝั่งเขาบุกมาถึง4ตัวแล้วครับ ที่เลนล่างครับ สตาร์ลอร์ดก็กำลังบินมาครับ มาช่วยกันป้องกันหน่อย เรียกบอดี้การ์ดมาเลยครับ บอดี้การ์ดครับ เอาไปครับ เมื่อกี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ สีแดงๆครับ บอดี้การ์ด เอาหน่อยสิ เอาหน่อยสิ บอดี้การ์ด double kill ครับ ผมอยากได้ไอแมนต่อครับ โอ้โห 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 ไอแมน เอาเราอีกแล้วนะครับ ถึงกับส่ายหัวเลยครับ กับไอแมนครับ แรงจริงๆครับ เรามาแอบเอา เบาๆครับ แอบเอา อันนี้ครับ บูบับครับ บูบับ พร้อมกับได้เพชฌฆาตไหมครับ คุณว่าจะได้ไหมครับ ได้นะครับ เบาๆครับ เบาๆครับ ทุกคนอย่าดัง โอ้โห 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 แรงครับ แรงครับ Hela ครับ Hela ฝั่งเขาแรงอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนเรามาดูดความสนใจให้สตาร์ลอร์ดครับ สตาร์ลอร์ดก็ ฟาร์มแบบชิวๆเลยครับ สวยครับ สตาร์ลอร์ด เก็บไปได้หนึ่งครับ สตาร์ลอร์ดก็จะได้ป้อมบนไปแล้วครับ ผมว่าน่าจะเอา circle ได้แล้วครับจังหวะนี้ แต่ฝั่งเขาก็เหมือนมาป้วนเปี้ยนที่ circle เหมือนกันครับ ต้องดูดีๆนะครับ อย่าเพิ่งประมาทบุ่มบามวิ่งเข้าไปครับ อาจจะเป็นการไม่ดีก็ได้ครับ เราก็จะ มาเฝ้า circle ไว้ก่อนครับ มาเลย โอ้โห โอ้โห ultimate ของเรานี่ก็จะเหมือนเลือก circle มานะครับ แต่ไม่ใช่ครับ เหมือนจะเป็นเพื่อนกันนะครับ circle ของเราสามารถใช้ได้ตามใจชอบครับ เมื่อคุณดาวเสร็จนะครับ ไอเทมฝั่งเราก็ จะได้ชิ้นที่2แล้วครับ ไอเทมใหญ่ครับ ตอนนี้ไอแมน เอ้ยไม่ใช่ไอแมนครับ แอนแมนครับ แอนแมนบุกตะลุยภายในป้อมนู่นแล้วครับ แอนแมนก็ แลกไปกับชีวิตนะครับ เพชฌฆาตครับ คุณเห็นเพชฌฆาตไหมครับ ผมขอเรียก ulti มาแล้วครับ บอดี้การ์ดครับ เข้าวงในเลยผมอยากได้ไอแมนผมอยากได้ไอแมนไอแมนไอแมนขอทีเดียว สตาร์ลอร์ด เก็บไปให้เราได้นะครับเลือดเราก็เหลือเพียงขี้มดครับ ผมขอกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนครับ เหมือนเกมนี้สตาร์ลอร์ดจะเป็นพระเอกนะครับ <laughs> สตาร์ลอร์ด kill ไป 8-0 แล้วครับ เราก็มาบุกตะลุยที่เลนกลางต่อครับ บุกดันยังไม่ยั้งครับ อย่าให้ฝั่งเขาได้ฟาร์มครับ มันจะเป็นการไม่ดีครับเรามาบุกกันที่ circle แล้วครับ โจมตี circle กันเลย circle ได้แล้วครับสตาร์ลอร์ดก็เอามงกุฎมาได้ครับ เก็บมงกุฎ circle เดี๋ยวก็คงจะเรียก circle มาครับ เราออกคำบัญชาไปเลยครับ ออกคำบัญชาให้มาโจมตีที่เลนกลางนะครับ เรียกรวมไปครับ1ทีครับ นู่นครับสตาร์ลอร์ดไป shutdown เฮล่าได้ครับ แล้วเขาก็แลกไปกับชีวิตครับ แลกไหมครับหมอไม่แลกนะครับเขายังเอาชีวิตรอดกลับมาได้ครับ พร้อมก็ได้เสือม่วงด้วยครับ เอาครับสตาร์ลอร์ดผมมาช่วยแล้ว circle มาโจมตีที่เลนกลางครับ เดี๋ยวลองเรียก circle มา2ตัวแล้วครับอย่างงั้นครับ circle double circle ครับอย่างนี้ครับ บุกตะลุยที่เลนกลางครับเพียง3คนเท่านั้นครับฝั่งเราไม่มารวมกันเลยครับ สวยครับไอแมนครับไอแมนนายทำเราเจ็บมากไอแมน ตอนนี้อะไรก็ไม่รู้ครับยุ่งเหยิงมากครับที่หน้าจอครับ โอ้ยนี่ตัวอะไรครับมิเทริโอครับใช่ไหมครับเอ้าทำไมกลายเป็นฝั่งเราซะงั้นนะ อ๋อฝั่งเราก็มีฝั่งเขาก็มีครับ สวยครับ เหมือนจะชนะแล้วครับ ชนะไหมครับตีป้อมสิครับเพื่อนนายจะรอช้าเยี่ยงไร เราโดนเพชฌฆาตเก็บไปนะครับโดนลูกน้องทรยศครับ <coughs> ตอนนี้เราก็ เข้าสู่เลเวล16แล้วครับตัวละครของเรา ภายในเกมก็ นาทีที่14ครับ เราจะมาจบเกมกันเลยไหมครับ เดี๋ยวรอสตาร์ลอร์ดตัวฟาร์มป่าของเราเกิดก่อนนะครับ สตาร์ลอร์ดก็กำลังจะเกิดขึ้นที่บ่อน้ำครับ เมื่อกี้เขาไปบูคนเดียวครับ เรามาเอา blue buff กันก่อนครับ อยู่เงียบๆครับ เงียบๆ เอาเงียบๆครับ สวยครับ มาครับ ได้แถมไปหนึ่งตัวนะครับ มันจะเป็นฮีโร่ใหม่ครับ เพิ่งวางจำหน่ายครับ เอามาเล่นอย่างนี้ก็เสียของหมดเลยครับ มาสิครับ สตาร์ลอร์ดครับ พี่จะจบเกมไหมครับนี่ เรียกรวมไปหนึ่งทีครับ แล้วพร้อมกับเรียกบริการมาครับ ไปครับ ฟาดฟัน ฟาดฟัน บุกตะลุย บุกตะลุย เอาชนะไปได้ครับ เอาชนะเพชฌฆาตนะครับ นี่ตัวอะไรครับ โหนเชือกอยู่นั่นแหละครับ มิเทริโอครับ มาครับ บริการฝั่งเราหายไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เจ้าแม่ยังอยู่ครับ ชนะไปครับ win นะครับ win แปลว่าชนะนั่นแหละครับ สตาร์ลอร์ดได้ MVP ไปครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ เดี๋ยวจะมี EP หน้าแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ไปแล้วครับ